สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องนางบ้านนาค่ะ มื้อนี้วันหยุดชิวๆเดินห้างชม สิ่งสวยๆงามๆค่ะ พาพี่น้องมาเล่นบิ๊กซีห้องแอร์เย็นๆพี่น้อง วันหยุด ชมซื่อๆดอกจ้า ชมดูไม่ได้ชมซื้อ <laughs> ชมดูไม่ได้ชมซื้อค่ะ โอ้ เสื้อผ้าไหม งาม จะใส่ดี งาม จะใส่ดีเสื้อ เสื้อยืดตัวละร้อยนี่ นี่นี่เสื้อยืดตัวละร้อยพี่น้อง ใส่ทำงาน เอ้า เสื้อผู้หญิงบ่ ส่งผู้หญิงผู้หญิง
อันนั้นทรงว่าใหม่แท้
อันนี้ก็ส่งผู้หญิงหรือส่งผู้ชายนี่เฮ้ย เสื้อผู้หญิง ตัวละร้อย อันนี้ก็มากับคุณสามีค่ะ สวัสดีค่ะ
ระวัง ขี้ไหลเด้อมึง ระวังขี้ไหลเด้อมึง
เอาวะสีเหลือง เบอร์ เอ็ม เอ็ม เหลือง <laughs> เอาสีเหลืองบ่เฮ้ย สีเหลืองงาม เอาสีเหลืองบ่
ไงไปนะ มึงไปบ่
อ๋อ ใส่ได้ ใส่ เอ็ม ใส่ เอ็ม ใส่ได้อยู่ ใส่ เอ็ม
จัดไป ฉันจะเอา
เนี่ยเอาไปใส่คู่กันเลยค่ะ
ฮะ
<laughs> คุณพี่ก็เหลือง
<laughs> เออใช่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 
<laughs> เอาไปใส่คู่กัน <laughs>
<laughs> เอ้ย มาถือโทรศัพท์ให้นะ อืม ไม่มีไม่มีเออ
มีทอนคุณพี่ไหมเนาะ
เออ ค่ะ สีเหลืองมาด้วยกัน นะคะพี่น้อง เอา คุยไปนะแม่เหอะมาหากล่อง โอ้ย
อืม จะว่าให้ฉันถ่ายรูป
เขากล่องเบิด ได้เสื้อตัวหนึ่งให้คุณสามี ด้านนี้ก็สิเป็นกางเกงกีฬาเสื้อกีฬา ด้านนี้ก็สิเป็นแฟชั่น เป็นแฟชั่น มานี่ก็มาธุระจักหน่อยก็เลยเดินชม ตลาดจักหน่อย ก็จะเดินออกจากห้างแล้ว ออกจากห้างแล้วพี่น้อง เป็นอะไรรถเป็นอะไรไม่รู้นะ
อุบัติเหตุ
มอเตอร์ไซค์เหรอ จักรยานยนต์ จักรยานยนต์ล้มเหรอ กับแท็กซี่เหรอ แท็กซี่กับจักรยานยนต์จ้ะ อ๋อ ก็จะเข้าโลตัสพี่น้อง เพราะว่าเอารถจอดไว้รถ ห่างโลตัส ต้องสแกนใบหน้าก่อน สแกนใบหน้าก่อนเข้า อันนี้ก็จะเป็นห้างโลตัส เมื่อกี้นี่ก็อยู่บิ๊กซี นี่ก็มาโลตัส
ฮะ
ไปนั่งไปนั่งเถอะ
นั่งนั่งบ่
นั่ง ที่นั่งอยู่ข้าง จะประมาณนี้แหละจ้าของโลตัสอุ้ยมีอะไรนะ ไม่มีของกินมีแหนมยักษ์ด้วย แหนมยักษ์ ยำแหนม อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นไม้ละสามบาท ลูกชิ้นไม้ละสามบาท น่ากิน สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องวันหยุด พากันมาย่างเล่นแอร์ตากแอร์เย็นๆ <laughs> กำลังจะกลับละจ้า
เอาทอด
หก เอออ่อนทอด หกสิบบาท
หกสิบบาทเอาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ราดน้ำจิ้มนะครับ
ราดจ้ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อะไรครับ
จะกลับแล้วจ้า ออกมาลานจอดรถแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดดูกดชมกดติดตามเนาะค่ะพี่น้องขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กัน สู่ขู่สู่คนเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม ที่กดไลค์ให้ พอเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ